สวัสดีครับอยู่กับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ โอ้ ได้งานแล้วจานชู มาเรื่อยๆเลยครับ เอาดินเข้าข้างในอ่ะ เต็มไป ตลอดแนวเลยครับ สุดโรงงาน มามา เออ เดี๋ยวคันเล็กขึ้นมาปรับเขาบอก อาจารย์ชูโยนดินเข้ามาข้างในอะ เจองานลุมเลยวันนี้อาจารย์ชู ได้งานลุมเลย เออ ทำหางาน หลายวันแล้วอาจารย์ชูวันนี้เจองานแล้ว ระวังข้างบนด้วยครับ เผื่อสวิงไปโดน แต่อาจารย์ชูไม่ต้องเป็นห่วงเลย เรื่องงานเนี่ย แทบไม่ได้บอกครับ อ่านออก งานเสียพีครับรถมาแล้ว เออสุดแขน สุดแขนพอดีเลย เกือบสุดแขน แกก็บอกว่าแกปรับถึงอยู่นะ ท่านได้ลงบ่
ลงก็ลงเลย
ฮะ
ลงก็ลงได้หมดเก่าเก่า เอาสิเอาสิมา มา เอาว่ายันเขียวฮะ ยังก็ นอกหัวมีเบิดมือไปไปยามใบก็เห็นนอนอีก
สุดครับสุดตลอดทั้งแนวเลย คันน้อยโซ่ฝีมือแน่ เอาไว้คันน้อยคันน้อยโซ่ฝีมือ
อัน อันนี้มึงว่า ถอยเขาได้บ่รถดับ
หัวคันถมเตรียมบันไดนั่นแหล้ว
นี่ เอาว่านี่เอานี่ออก ข้างดำจะหันมาใส่ไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อย
ได้ แต่ว่ารถไถต้องแล่นเที่ยว ย่านแต่มันจมนะ ปุ๊บ ตกกระลากออกเอา
ตัวมัน
มันถอยมาเลยได้
ที่เห็นมันหันไปเลย คือเปียกแน่ซุ่มๆแน่เดี๋ยว
มันกว้างเท่าไหร่นี่
ฮะ
นี่
ว่า น้องเด็กว่า พอดีนะยังว่า ก็อยู่ในมันเลย
ขั้นหน่อยมันท่านมาบ่
อันนี้เด้อครับผมน้องเด้อครับ
มาบ่ท่านมาบ่ มึงบอกมาพี่เลย
ฮะ
ผมมาพี่บ่
ไป
ขั้นหน่อยมันต้องมา
รับยัง
มันต้องมาไหม
มาแล้วอะไรครับ
บอกเพื่อนนี่อยู่ว่าต้องปรับโยนเขาอย่างเดียว เบิ่งฝีมือเบิ่ง
ไม่ผ่านไม่ผ่านดินเป็นก้อน
ผ่านไหมพี่
ดินด้วยเป็นก้อนเลย
ได้อยู่ยินไปก่อนแล้วไปลงข้างใน
บ่ต้องปรับโยนใส่โยนใส่อย่างเดียว
ดูฝีมือดูฝีมือ
เดี๋ยวเอาคันเล็กมาไล่ตัดไป
ดูฝีมือคันเล็กนะพี่ มันจะผ่านไม่ผ่านเออ
โอ้บอกคันเล็กมาเลย
โอ้หนักหนักเลยเท่าแก่เขานะขับเท่าแก่เขาขับ
เออ ฮะ นั่นแหละยิ่งดีนะจะแก่มาอยู่นี่ก็ได้ ได้
ไถยังคาด
เออนี่เลย
เป็นจังไดคือมักคือมักด่าลูกน้องลูกน้องเฮ็ดบ่ดีว่าซั่น
เออ
<laughs> เอาต้องแก้มาเลย
นั่นแหละยิ่งดีพี่โอ้
เอาต้องแก้มาเลย
แล้วแกขับ
ลูกน้องขับบอกขับไม่ดีว่าซั่น